ครับพี่น้องเฮาก็กลับสู่นะครับแล้วแล้ว สิได้ล้นแล้วบัดนี้พี่น้องเด้อ นะครับ ได้สี่สิบกว่าลัง นี่นะครับเอาเที่ยวที่ขูดออกมาล้น คือเก่า เอาติดเลยเว้ย โอ้ยร้อน ร้อนพี่น้อง ล้นข้วนไว้ครับให้มัน แข็ง นี่นะครับประมาณนี้พี่น้อง นี่แหละเราก็สิตากลมไปซะก่อน กะว่าให้เย็นซะก่อนครับ นี่ครับ เย็นจักหน่อยสิมาผูกบัดนี้พัก แอวกัน โอ้ใช้เวลานานอยู่พี่น้องอีก สองสาม ชั่วโมงพุ่นล่ะ นะครับเดี๋ยวเราสิมาผูกเนาะค่อยมาติดตามต่อไปตอนผูกใส่บ่วงนะครับ มาครับพี่น้องได้เวลาแล้วเด้อนะครับตามคำมั่นสัญญาไว้ เห็นอยู่บ่ครับเมื่อกี้ที่ถ่ายบ่ได้ครับมัดไปหลายเติบแล้วล่ะถ่ายบ่ได้เพราะว่าติดเสียงเพลงเพิ่นยังม่วนปีใหม่กันอยู่ นี่ครับ สาธิตให้บ่บ่บ่ต้องเฮ็ดหลายนะครับบ่ต้องเบิ่งหลาย ว่าว่าบักแปะสิใส่สองสองสองฐาน เอาขี้มาอยู่ครับมันอ่อนเป็นลวดเบอร์สิบสี่เลยบ่ได้บ่ได้บ่ได้นั่นหลายจับหมุนเลยครับ จักสิจั่งใดนะครับ อยู่ผู้เดียวครับบ่นี้ ช่วง เนี่ยสำเร็จแล้วพี่น้องบ่ต้องเฮ็ดหลายเนาะ นี่ครับ สำหรับคลิปเฮ็ดบ่วงอ่ะขอจบไปส่ำนี้พี่น้องเดี๋ยวไว้ติดตามเบิ่งผลงานนะครับจักมื้อใดสิได้ไปแต่ว่าเตรียมอุปกรณ์ไว้แล้วอีกบ่โดนนะครับ อ่าเอฟเอฟห้องจะฟ้าวว่าเสียงกบเด้อหาแม่นงูทำทานต่อตายบ่ทันฮู้เบ้เบ้ห้องงูเฮาจะฟ้าวว่าหาแม่นสาดเสือสร้างมันแห่งสิคาบคอ สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ